สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เป็นการเรียนเรื่องการคูณ แต่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ จะใช้เวลาไม่นานนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เป็นการคูณเลขหนึ่งหลักแบบไม่มีตัวทดนะคะ ซึ่งเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่อยู่ป .2 นะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ ไปดูตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างที่1มีโจทย์ให้มาว่า 122 คูณ 4 เราก็ตั้งเหมือนการบวกการลบเลยนะคะ ให้หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบและหลักร้อยตรงกับหลักร้อย ทีนี้คุณครูมีวิธีแล้วก็ขั้นตอนการคูณนะคะ เราจะคูณยังไงวิธีการคูณ พอเราตั้งเลขให้ตรงกันแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะนำหลักหน่วยนะคะ ไปคูณกับหลักหน่วยก่อนแบบนี้นำ4ไปคูณ2นะคะ4คูณ2เป็นเท่าไหร่เด็กๆ4คูณ2เป็น8ใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ เมื่อนำหลักหน่วยไปคูณหลักหน่วยแล้วต้องนำหลักหน่วยไปคูณหลักสิบนะคะ แบบนี้ นำ4ตัวนี้นะคะ ไปคูณ2ตัวนี้นะคะ นำ4ไปคูณ2ตัวนี้ได้เท่าไหร่คะ4คูณ2ก็เป็น8ใช่ไหมคะ และสุดท้ายนะคะ อีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้คูณนะคะ เราจะต้องให้ไปพบกับทุกตัวนะคะ ถึงจะได้คำตอบ เราจึงนำ4นะคะ ไปคูณกับ1ใช่ไหมคะนำ4ไปคูณ1 4คูณ1เป็นเท่าไหร่คะ4คูณ1เป็น4แค่นี้ก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่า488ค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ นี่นะคะ โจทย์ตัวอย่างที่2นะคะ ง่ายๆเลย โจทย์ให้มาว่า5คูณ101ใช่ไหมคะ5คูณกับ101ดังนั้นเราจะต้องนำตัวที่มีค่าเยอะกว่าเอามาตั้งนะคะ จะได้คูณง่ายๆนะคะ วิธีทำยังไงคะ เหมือนเดิมนะคะ ตั้งตัวเลขให้ตรงหน่วยก่อน วิธีทำนะคะ ก็นำ5ไปคูณกับ1ก่อนใช่ไหมคะนำ5ไปคูณกับ1ก่อน5คูณ1เป็นเท่าไหร่คะ ธรรมชาติของการคูณ5คูณ1เป็น5ใช่ไหม เสร็จแล้วทำไงคะ นำ5ไปคูณกับ0นะคะนำ5ไปคูณกับ0ก็จะได้ คำตอบตรงนี้นะคะ5คูณ0ได้0ใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวค่ะนำ5ไปคูณกับ1ตัวนี้ค่ะ5คูณ1ก็เป็น5ใช่ไหมคะ แค่นี้เองค่ะเราก็จะได้คำตอบ ว่า505ค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆดังนั้นเราไปดูงานวันนี้กันเลยนะคะ งานวันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนนิดเดียวนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า236นะคะจากหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้การคูณแบบไม่มีตัวทดนะคะการคูณแบบไม่มีตัวทดหน้า236ข้อ1ถึงข้อ8แสดงวิธีทำตามตัวอย่างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยโอเคนะคะดังนั้นวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ